สวัสดีครับอยู่กับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะในการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าขอโม้หน่อยแล้วกันนะฮะเอริก เทนฮากนะครับได้ออกมาเผยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้จับหลักถูกนะครับว่าแผนการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยควรจะออกมาเป็นแบบใดนะฮะรวมถึงสภาพจิตใจและ character ของทีมเนี่ยควรจะเป็นเช่นไรนะครับถึงจะเป็นผู้ชนะได้นะฮะจากเกมเมื่อวานนะครับที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปปราบสิงห์ผยองคาบ้านเขาเลยนะครับ2-1ที่ผ่านมานะครับชนิดที่แฟนๆผีแดงเนี่ยถึงกับอุทานเลยนะครับว่าเฮ้ยนี่พวกกูชนะด้วยเหรอวะเนี่ยอะไรวะนะซึ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเกมเมื่อวานนี้ของเอริก เทนฮากและลูกทีมนะครับแกะ pressing จากหน้าบ้านยังแทบจะไม่ได้เลยนะครับไม่ต้องพูดถึงการบิวอัพขึ้นมานะครับไหนจะโดนตัดบอลกลางทางได้อีกนะครับและวิลล่าเนี่ยไม่คมเองด้วยซ้ำนะครับมีโอกาสยิงมากกว่าแมนยูเยอะเลยนะครับแต่ว่าปิดสกอร์ไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งเทนฮากนะครับก็ได้ออกมากล่าวหลังเกมนะครับว่ามันเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของเรานะครับเกมนี้เนี่ยมันเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของเราจริงๆผมชอบพลังงานของพวกเรามากเลยครับโดยเฉพาะในช่วง20นาทีแรกนะครับเราสามารถ control เกมได้นะครับแล้วพอเราเสมอกับเขาเนี่ย1-1เนี่ยเราก็ยังสู้กับพวกเขาได้อย่างสนุกสูสีนะครับและแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยพวกเราเนี่ยจะล้าในช่วงท้ายนะครับแต่เราก็เปิดหน้าแลกกับเขาได้อย่างไม่ยั้งนะครับซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับสุดท้ายแล้วพวกเราก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้นะครับสภาพจิตใจของนักเตะของพวกเรา character ของนักเตะแมนยูเนี่ยมันยอดเยี่ยมเสียนี่กระไรครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเอเจนต์ก็ยังชื่นชมไปถึงตัวสำรองของทีมด้วยนะครับที่มีคุณภาพนะครับมีพลังงานที่จะสามารถลงมาเปลี่ยนเกมและนำไปสู่ชัยชนะได้ในที่สุดนะครับ และคนนี้นี่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับกองหน้าป้ายแดงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลาสมุสฮอยลุนนะครับโอ้โหที่ก่อนหน้านี้โดนแฟนๆทีมตัวเองบ้างนะครับแฟนๆทีมฝั่งตรงข้ามบ้างนะครับลุมบูลลี่ลุมเหน็บแนมนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็คลิกได้นะครับกับการมาเป็นระเบิดฟอร์มนะครับทำลายสถิติยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้เป็นเกมที่5ติดต่อกันแล้วนะครับและทำสถิติเป็นนักเตะที่มีอายุที่21ปีนะครับหรือต่ำกว่านะครับที่ยิงได้5เกมติดกันในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพียงแค่คนเดียวนะครับที่ทำได้นั่นคือนิโคลัสอเนลกานั่นเองนะครับโอ้โหฮอยลุนตอนนี้จะบอกเลยว่ากำลังมาครับกำลังคลิกเลยนะครับกับเพื่อนๆร่วมทีมปีศาจแดงนะครับแต่ว่าขออย่างเดียวครับจ่ายให้น้องมันเยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวน้องจะยิงให้ดูแน่นอนครับ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
แล้วช็อตนี้จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับเรียกได้ว่าช็อตลุยส์แดนนะครับซึ่งเป็นจังหวะที่ดักลาสลุยนะครับได้แปรซ้ำย้ำลูกยิงของไบลี่เข้าไปตรงตะข่ายเป็นประตูตีเสมอให้กับทางแอสตันวิลล่านะครับพร้อมกับแสดงท่าดีใจกวนโอ้ยนะครับโชว์สเต็ปส่ายหน้าอกฉลองประตูนะครับชวนกระตุกเชือกรองเท้าจริงๆเลยฮะซึ่งช็อตการดีใจดังกล่าวของพี่ลุยนี้นะครับเทนฮากนะครับก็ได้ออกมาเปรยว่าถ้าจะบอกว่าแอสตันวิลล่าแพ้เพราะบักลุยดีใจท่านี้ก็ไม่เกินจริงครับซึ่งพี่ฮาร์กนะครับได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้ถามลูกทีมของผมเลยว่าเขาเต้นสวยไหมนะแต่ผมต้องบอกว่าบางทีเนี่ยการเต้นแบบนั้นของลุยเขาเนี่ยอาจจะเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับพวกเราก็ได้นะครับในการที่กลับมาฮึดคว้าชัยในที่สุดก็เป็นได้นะครับซึ่งเอาจริงๆนะผมไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าเขาจะเต้นอย่างไรเขาจะยั่วยุพวกเราอย่างไรนะครับผมสนใจแต่เกมของพวกเราเองมากกว่าครับนั่นแหละคือที่สุดของผลลัพธ์แล้วล่ะครับผม มาครับข้ามมาแถวแถวเมอร์ซี่ไซด์กันหน่อยครับต้องบอกนะครับว่านี่เป็นการย้ำรอบที่100แล้วมั้งครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการตัวชาบี้อลองโซ่เข้ามาเป็นกุนซือใหญ่จริงๆนะครับโดยสื่อใหญ่อย่างฟุตเมอร์กาโต้นะครับได้ออกมารายงานว่าหงแดงนั้นได้วางตัวอลองโซ่ไว้เป็นเป้าหมายลำดับที่1นะครับอย่างไรก็ตามนะครับการแข่งขันเนี่ยอาจจะมีบาเยิร์นเข้ามาร่วมด้วยนะครับณตอนนี้ครับโดยสื่อแดนน้ำหอมเนี่ยได้ระบุไว้ว่าบอร์ดบริหารของเสือใต้นะครับมีท่าทีที่จะสนใจตัวอลองโซอย่างแท้จริงนะครับพร้อมที่จะเข้าหาหลังจบซีซั่นนี้นะครับเพราะว่าโทมัสทูเคิลนั้นดูท่าจะไม่ไหวแล้วนะครับว่าโดนสื่อวิจารณ์อย่างหนักนะครับรวมถึงแฟนบอลเนี่ยก็เริ่มเขียนป้ายไล่กันแล้วด้วยนะซึ่งขณะนั้นแหละครับทางท่าทีของทางเลเวอร์คูเซ่นต้นสังกัดของชาบีอลอนโซนะครับก็ยังแสดงความชัดเจนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องรั้งไว้ดิยังไงก็ต้องรั้งตัวอลองโซ่ไว้นะครับให้ทำหน้าที่ต่อไปในอนาคตนะครับได้ขายโปรเจกต์ต่างๆนานาเพื่อจะให้อลองโซ่อยู่ต่อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสื่อหลายๆสำนักนะครับรวมถึงเหยี่ยวข่าวแบบตัวพ่อตัวแม่ของวงการนะครับก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่ารั้งไม่อยู่แน่นอนจ้าอยู่ที่ว่าจะย้ายออกไปไหนนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าสิ้นฤดูกาลแล้วอลองโซ่จะไปลงเอยที่ใดนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับมาดูอีกคู่เมื่อวานนะครับเรียกได้ว่ายับของยับเลยก็ว่าได้นะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับได้กรีธาทัพไปทุบค้อนซาบี้แบนคาบ้านไปเลยครับ6-0นะครับแต่โชคชะตาเนี่ยก็เหมือนจะเล่นตลกเขียนบทให้อดีตฮีโร่ของเวสต์แฮมนะครับอย่างดิแคนไรท์นะครับที่เพิ่งย้ายออกมาเมื่อซัมเมอร์นี่เองนะครับเป็นผู้กดประตูฝังทีมเก่าด้วยน้ำมือของตนเองครับโอ้โหนี่มันพล็อตหนังจำเลยรักชัดๆหลังเกมนะครับมิเกล อาร์เตต้าก็ได้ออกมาอวยลูกทีมชุดใหญ่เลยนะครับเลยบอกว่าโอ้โหนี่เป็นหนึ่งเกมนะครับที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับพร้อมกับชื่นชมฟอร์มสุดยอดนะครับของลูกทีมอย่างบูกาโยซาก้านะครับปีตัวจี๊ดด้วยนะครับเพราะว่าพี่ต้าเนี่ยได้บอกว่าพวกเราเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดีนะครับคุณต้องสร้างและรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ให้ดีนะเด็กๆนะรวมถึงนะครับพวกเราเนี่ยเริ่มต้นได้อย่างเฉียบคมมากๆเลยเรากระตุ้นตัวเองด้วยผลงาน2นัดหลังสุดนะครับที่พวกเราได้สร้างมานะครับและนั่นแหละคือแรงจูงใจที่ดีสำหรับลูกทีมของผมนะครับและเมื่อพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ครับที่จะไม่พูดถึงและไม่อวยเลยนะครับก็คือซาก้านะครับทำได้ดีมากนะครับในช่วง 2-3 ปีที่หลังมานี่นะมันน่าทึ่งมากๆเลยกับผลงานส่วนตัวของเขาและทัศนคติของเขานะครับคุณภาพของเขาด้วยนะครับเป็นสิ่งที่เขามอบให้กับสโมสรในทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันยากมากจริงๆนะครับที่เราจะหาลูกทีมแบบนี้จะหาคนแบบนี้มาได้นะครับนี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดและก็เป็นความโชคดีของสโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลมากครับที่มีบูคาโยซาก้าอยู่กับทีมของเรานั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเสนอข่าวนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงาน Asia Bookie Live Thailand ไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ